แอะแอะแฮมวันนี้ผมจะมาเล่นน้อง lollita สาย damage กันนะครับผมบอกเลยว่าแทบไม่มีใครเล่นสาย damage เลยนะครับแต่ผมวันนี้ผมจะมาเล่นสาย damage ให้ดูกันแล้วกันนะครับว่าสาย damage ของน้อง lollita เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะฮะและตานี่ก๊อกป่าเออคิดดูอ่ะอันนี้ เออคือประเด็นคือมันไม่มีเซตตายตัว โอเคเดี๋ยวผมจะออกแล้วก็ทิ้งเซตไอ ไอ damage เอาไว้ให้กันแล้วกันนะครับเผื่อใครต้องการอยากเล่นอ่ะนะเจียฟังโก้พันนิดอะฮะเออ พอเข้าเกมมาเราก็ยังไม่หลุดพ้นกับตำแหน่งโลมมิ่งนะครับชิ้นต่อเอ้ยชิ้นต่ออะไรชิ้นแรกจะออกเป็นเจ็ดมหาสมุทรนะครับผมก็เป็น item ที่ค่อนข้างที่จะแรง ใช้ได้เลย มาหรือเปล่าอุ้ยมาด้วยอะเป็นไงอะเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาเจ็บนะเอาเจ็บนะเอา เจ็บนะเอา ไม่พันดีนะเอาก๊อกใจเย็นนะ <laughs> ถามจริงๆ
Life will one day run out on us all.
โอ้โห ตึ๊ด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 ผมโดนซอยจูโอเค ถือว่าเริ่มต้นก็ไม่ได้แย่นะครับผม ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับด้วย first blood และวันวานผมยืนเลนไม่ ไม่ไหวเลยลาไงประเด็นอะ ลาสล็อตฟาร์ม buff แดงมาครับผม
Also meaningless.
มันก็ถึงแล้วเนี่ย เฮ้ยเห็นได้ไง เห็นได้ไงใครบอกให้เห็นหืม หืมใครบอกให้เห็นใครบอกให้เห็น ถอยมาก่อนนะเพื่อนๆ วันนี้ว่าลานอยู่ตรงเนี้ย ถอยก่อนได้ไหม ถอยก่อนได้ไหมเพื่อน เนี่ยลานอยู่ตรงเนี้ย <coughs> มัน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 เตรียมจะซอยจุพวกเราแล้วเนี่ย ไงใช่จริงด้วยถอยมาเพื่อน นี่ไง หวานหวาน
Worry, my friend. I am your
โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม อืมดูไม่ดิ แน่ อะไรอ่ะอะไรอ่ะร้านเอาโทษเอาของผิด เดี๋ยวมหาสมุทรสั่งซื้อไว้ก่อนเลย <coughs>
I detest war.
เอาเดี๋ยว โอ้โหจะแตกไม่มีเลย งั้นก็เอาไป
Life will one day run out on us all.
อู้ไม่โดนนิดเดียวให้ตายเถอะ ไอ้ อย่าเด่นเพื่อน
I am your shield.
<laughs> แม่งเสือติโดนด้วยนะ ถ้าแรงกว่านี้นะโหตายไปละผมบอกเลย
A painless lesson is also meaningless.
ถ้ามีอันตีเดี๋ยวนี้คือตายไปแล้วนะหวานหวานอ่ะเอ้ยไม่ใช่ ไรล่ะ หวานหวานอะไรล่ะเออ <laughs> โดนเกาะขัง เอา เอาไม่มี flicker ด้วยเอา เอาตาย เออ แล้วผมก็ไปยืนเลงกับไลลาต่อไงประเด็นนะลานโชว์ผิวนะฮะ จุ๊บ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 โอ้โห อย่างผิวเลยครับผม ไอดอลเลยฮะ ไลลาเอา flicker มา ไลลาเข้ามาจากป้อมเลย เชี่ยอย่างตึง ไลลาคือแบบ safe จัดเลยอะ เอ้ย
Initiate retreat.
เอ้ยหวานหวานถามจริง
Painless lesson is rocket hammer!
โอ้โหหวานหวานเคลียร์คลิปกูอย่างเชื่อเลยเพื่อน ไปไปผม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 อยู่ผมอยู่ผมอยู่ เหลือไว้ผมบ้าง เอ้า บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายจ้ะ ลานไม่ได้ผมเป็นตัวผิวอ่ะ
I am your shield.
ถึงจะลงไปก็ไปตายอยู่ดีอะไรเงี้ยเริ่มแรงแล้วนิดนึงฮะนิดนึง <laughs> มันจะแรงกว่านี้ถ้าเราได้ของ damage อะตึง โอเคชิ้นแรก เอ้ยชิ้นแรกก็ damage สองพันเลยอ่ะ <laughs> เคาะทีหัวระเบิด ชิ้นต่อไปจะออกกับผมเป็น นี่ผมเคียวผมชื่อว่า นักล่าโจมตี
Don't worry, my friend.
โอ้ย ขออภัย อ่ะบินได้แล้วไหมเออแล้วกด skill สองทำแปะอะไรวะน่ะ
Has been slain. Enemy has been slain.
อีฟาซ่า เลนกลางผม ไม่มีใครเคลียร์เลย โอเค ถือว่าเขาไม่ตีผม
One day run out on us all.
เปาะ สองพันสาม อย่างแรง
Ally has been slain.
ไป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 หวานหวานผมน่าจะตุยมั้ง เอาเรียบร้อยเรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้วแหละ เอาดิเออจัดมันเออเออโอ้โห ลานสล็อตตายไปเลยผมขอแล้วกันตอนเนี้ย อืมผมกลัวทุบมันไม่ตายอ่ะก็เลยไม่ทุบเจ๊เกีย ซอยจุบมันดิ จริงฟาซ่าผมโดนนี่ผมก็น่าจะตายนะฮะ
Worry, my friend. I am your shield.
จัดมันดิโอ้โหเลลา ป้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ็บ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 ผมไม่มีการเวทที่เจ็บชิบหาย เวลผม โอเคได้อยู่ ถือว่า skill ได้อยู่ skill play แบบ good
I detest war.
good มากเลย โอ้ตังเราสี่พันนะครับตังฟังโก้สองพัน <laughs> คือผมเทียบกับแท้งฝั่งเขานะผมไม่เทียบกับป่าฝั่งเขาหรอกเออตังไงก็ไม่ไหวอยู่แล้ว เอ้ยก็ไม่ไหวอยู่ พอไปวัดไปวาได้อยู่ สองพันเจ็ดแล้วโอ้โหเคาะทีนี่หัวระเบิดอะตอนเนี้ยเมดอะ อืม ไปพวกเรา ไปพวกเรา
A painless lesson is also meaningless.
เฮ้ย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  อุ้ยสวยสวย <laughs> เราทำไรอ่ะ โอเค เอาดิ เอาดิเอาดิผมเกับตายอ่ะเอาดิโหฟาซ่าลงโคตรแรงไง แรงจัดๆเลย อ่ะมาเรามาลองดักลายๆนะครับ ว่าลายลาเนี่ยจะโดนเราเคาะทีนหัวระเบิดแค่ไหน
War. Your team destroyed a turret.
ป๋อ ยิงดิยิงยิง เอาไม่ตายอ้าวตายแทน <laughs> โอ้ my god เลือดเราน้อยเกินไปแล้ว damage เราไม่แรงด้วยประเด็น <laughs> โหตายเลย ให้ลายิงสักเต็มหลอดนี่โหสบายนะแต่เงี้ยก็มันค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้าดูถูกวิธีด้วยนะครับเข้าทีนี่ออกไม่ได้นะครับ
A painless lesson is also
ชิ้นต่อไปที่จะบวก damage เรานะครับผมเป็นชิ้นที่ ชิ้นอะไรวะ <laughs> คิดไม่ออกเอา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 เป็นเอาเป็นเอาเป็น เอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน เจาะเกาะครับผม โอ้ย โอ้โหยโอ้โหย สามวิสามวิ โอ้โหแรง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 สวยจัดตะเกีย แล้วผมจะเคาะเข้าตายไหมดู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  <laughs> หายหายเคยหายเคย แปะ เอาเอาไงต่อเอาไงต่อลาสล็อต เอาไงต่ออุ้ย อุ้ยแปะ โอ้โหกอกเลเจนดารี่โอ้โห เอาดิ เอาดิไม่มีใครโดนไม่โดนเลยไม่โดนใครเลยเลย ลิ้นก็พันเลยด้วย
My friend, I am your shield.
กะจะลาซะหน่อยแต่เกรงใจให้ผม ปุ้ง
Life will one day reward us all.
<laughs> คือฟังโก้มันดึงเราไม่ได้ผมถ้าเรามี skill สองนะครับผม ค่อนข้างที่จะ โหดๆนิด
Painless lesson is also meaningless.
นึงแปะ อย่าอย่าอย่า อย่าเลยอย่าเลยคือฟังโก้ตอนนี้ไม่มี punish นะครับ อืมโป้งโป้ง <laughs> ตาย โอ้ยตังละหกพันแล้วว่ะ ตังเราเยี่ยมจงเริ่มแจ๊ะ แปะ อะไรอะไรอะไร อะไรผมไปดีกว่าผมบางมากผมไม่กล้ายืน แปะ โอเคได้หลอดแล้วผม คือบางมากจนไม่กล้ายืนให้อ่ะ อุ้ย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 โห โคตรแรง เวลคือแรงจัดเลย ชัวร์ออกแล้ว แบะโอ้ย อ้าวไอ้เอ้ยฟาซ่ามันลงโคตรแรงเลยตะเกียแล้ววายุของไลลาผมว่าอะไรกันว่าต้องกดไงแต่ก็ว่าแล้วแต่กดแบบตีไม่ทันตะเกีย เศร้าใจเลยอะเอาก๊อกผมตายปะเอ้ยไม่ตายเอ้ยเอ้ยมีหวังอยู่มีหวังมันจะตายอยู่ โอ้โห flicker มาเลย อุ้ยอุ้ยเวลค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เบาไปอยู่ สวยสวยสวยแล้วผมก็เคาะไปเอกตาย ปึ้งโอ้โหแล้วมัน skill สองมาทำไมวะน่ะ <laughs> เฮ้ย
I am your shield.
โอ้โหได้อยู่นะแต่เบา ได้อยู่แต่เบา โอ้โห flicker ไอเชีย skill สองไม่มา skill สองหมดก่อนแน่ นี่นี่รวมตัวรวมตัวจากฉัน รวมตัวจากฉันรวมตัวจากฉัน แมวแมว เอาเอาแล้วติดขื่อไงประเด็นน่ะระยะโป้งแต่สามพันเจ็ดแรงอยู่ อุ้ยชูชูเสียฟิกไปแล้วไม่นะ ไอ้ลางเขาก็ข้ามไม่ได้อะดิ โอ้โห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  เอาไปแดกโอ้โหปลาย skill เย็นเย็นเย็น เย็นไหมผมเข้าให้ไม่ได้ ผมเข้าไม่ได้อะดิ ยืนแทงให้ไม่ได้อะดิ โอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เป๊ะ ไม่โอ้โหเบลเบลไม่มาเลยโอ้โหสายืนโซนให้เบล อุตส่าห์โซนให้เพื่อน มานาเขาก็ยังเหลือนะ ปุ้มปุ้มปุ้มเรียบร้อยแตะ เรียบร้อยผมทีมแบก <laughs> เฮ้ยทำไมเล่นแบบ ไม่จริงจังเอาไปทีมดีวะเออเล่นแบบจริงจังแม่งทีมไม่ดีนะหรือว่าทีมทีมเขาทีมเขาก็ไม่ดีวะ เออฟังโก้เขาเล่นไม่ได้ผม <laughs> นั่นเลยครับ มามาผมจะทดสอบดูนะครับว่า กำลังทดสอบเลยว่า combo หนึ่งไลลาจะตายหรือเปล่าโอ้โห นายนี่เนอะเวล โอ้ทำให้เราเสียเลยว่ะเสียเลยเสียศูนย์เลยกำลังทดสอบว่า combo หนึ่งเนี่ยแบบไลลาจะตายหรือเปล่า รอฟาซ่ามาครับผม รอฟาซ่ามา
A painless lesson is also meaningless.
อุ้ย ใจะเย็นชู ชูไม่เย็นเลยขามันเออปาดหน้าเค้กมันอุ้ย skill ไม่โดนด้วย ยกโดนเท่ากับตุยเออ ยกโดนเท่ากับตุยอะครับลานอะไรก็ตุยนะอะไรแกถ้าผมเคาะโดนลานอะ สิบวิอันมี ulti flick
Life will one day
อุ้ยสี่พันเลยอะตะเกีย แรงอยู่ ขอขอขอได้ดาบเขียวมาได้ไหมก่อนที่ไอ้นั่นอะ ปึ๊บเป๊ะ <laughs> ตาย ไอ้เหี้ยตายเลยโหไลลานี่คือแบบ <laughs> เดินเคาะตายจะเห็นความแรงกว่านี้อ่ะแต่เกมน่าจะจบแล้วมั้ง
I detest
อย่านะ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 มีมีโล่นะอย่านะ เออ ผมไม่ได้เลยอ่ะผมบางเกินกูจะใช้ ulti แล้วก็ flick เข้าไปอ่ะแต่ flick ไม่มีด้วยไง <laughs> เฮ้ยใจเย็น เย็นไว้ดิ เราบอกว่าเย็นไว้ไง โอ้ฟาซ่าแรงจัดๆเลย ฟาซ่าโคตรแรง ฟาซ่าแรงมาก
I detest war.
จัดมันดิ โอ้โห ผมก็เน้นป้อมได้ไหม เน้นป้อมได้อยู่เน้นป้อมได้อยู่ <laughs> โอ้โหบอกเลยว่า บางฮะแบบบางเป็นขนมกรอบเลย แต่เราก็ชนะอะฮะเออ